เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาต้องมาลงแรงกันนะน้องบอยเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไปซ่อมคอสะพานวังใหญ่ที่ทรุดตัวนะคะ
โอ้ครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย แล้วชาวบ้านถึงสองตำบลก็คือตำบลวังใหญ่กับตำบลวังทองต้องมาช่วยกัน เพราะว่าฤดูน้ำหลากปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยไหลแรงมากจนคอสะพานเนี่ยทรุดตัวนะคะ ก็เลยทำให้มีน้ำจากแม่น้ำยมไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร หลายพันไร่รวมถึงบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยเสียหายเออแล้วเนี่ยมันยังคงค้างมาจนถึงตอนนี้ชาวบ้านก็เลยต้องมาลงแรงกันแบบนี้นะคะ
ครับ อืมล่าสุดนะครับทางนายแสนศักดิ์อ่องคล้ายนายกอบตวังใหญ่เปิดเผยแบบนี้นะครับว่าสะพานเนี่ยทรุดตัวมานานกว่าแปดเดือนแล้วครับพี่จอยครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการซ่อมแซม
อืม ค่ะ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยกังวลว่าหากปล่อยเอาไว้แบบนี้จะเกิดความเสียหายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ได้มีการหารือกับอบตวังทองในการซ่อมแซมชั่วคราวเพราะรู้มาว่าแขวงทางหลวงชนบทกำลังจะมีงบประมาณมาซ่อมแซมครับแต่ว่าตอนนี้งบประมาณเนี่ยยังมาไม่ถึงครับพี่จอยครับอ่าก็น่าจะซ่อมไม่ทันในช่วงหน้าฝนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยจึงต้องอาศัยกำลังจากชาวบ้านอย่างที่พี่จอยบอกไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทั้งชาวบ้านผู้นำชุมชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ป้องกันสาธารณภัยเจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบทสุโขทัยมาช่วยกันกรอกกระสอบทรายครับนำมาจัดเรียงเพื่อป้องกันชั่วคราวเอาไว้ก่อนนะครับ
อืม ซึ่งเรื่องของการได้รับงบประมาณมานะคะเราก็ได้รับการเปิดเผยจากนายธนทันทิกันธาเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทสุโขทัยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้งบมาจริงๆ
ครับ ครับ
หรือถึงแม้ได้งบมาแล้วก็ยังต้องเข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเพราะฉะนั้นไม่ทันหน้าฝนนี้แน่นอนนะคะคุณผู้ชมก็เลยนี่แหละค่ะต้องใช้วิธีการป้องกันชั่วคราวแบบนี้กันไปก่อนอืม
ช่วยกันเนาะอ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ